วันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
หอมอ่ะพี่
เขาว่าอร่อยนะเนี่ย
เฮ้ยโห
ร้านนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยคนนี้ไปไหนกันวะ
เฮ้ยพวกเรารีบเลยเว้ยร้านนี้โคตรโดนโคตรแจ่บ
นั่งเลยนั่งเลย
โดน
แล้วให้มาทำไมถ้าไวขนาดนี้
โอ้โหไอ้คนเมื่อวานตั้งแต่เที่ยงมาเต็มเลย
คนเหรอ
แมงวัน
เล่นอะไรอ่ะ มุกอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วดีว่ะ
กินเสร็จแล้วพาพวกผมไป Top Secret ได้ป่ะ
อุ้ยอามแรงว่ะ ไม่น่ารักเลยเฮ้ยร้านนี้
ใจน้องๆพาน้องมาเลี้ยงพาน้องมาเลี้ยง
แม่ค้าแบบ
เดี๋ยวเมื่อไหร่มึงจะหยุดเดินไปเดินมาเนี่ย ไปนู้นไปขาก็สั้นเดินจังเลยไปนู้น
ทุกคนฟังผมร้านนี้แม่ค้าโคตรเด็ด พริกทั้งสวน
เดี๋ยวไอ้
สวยมาก
งงอะไรก็พามากินก๋วยเตี๋ยว
พามากินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ยังทำท่าเหมือนไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้พี่ก็พี่ชวนมาแต่หัววันน่ะ
เอา
โอ้แล้วมาป่านเนี้ยจะมีเด็กที่ไหนให้เลือกเนี่ย
เฮ้ย พี่เขาชวนมากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ชวนมาเที่ยวหมอนวด
ก็กูได้ยินว่ามีหม้ออยู่อะ
หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยว
ยืนกัน3คนเหมือนคู่แข่ง D2B
เขาคือ
ดีๆศรีนครินทร์
ไม่ใช่ฮะนี่คือ
เซเลส
ที่ถามที่ไปถ่ายออฟฟิศชัยโซโล่ไงที่ถ่าย แล้วถามบอก น้องๆแถวนี้มีไหม
ไอเราตอนแรกนึกว่าร้านข้าวเราโอ้ยสงสัยพี่หิวข้าวมีพี่ร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
แม่ค้ามาเลยเว้ยเฮ้ย
ใครมาล่ะ
ร้านนี้แม่ค้าเด็ด
พามาเลยกินก๋วยเตี๋ยวเพราะจริงๆพี่ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเคยมีปัญหาไง
เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหรอ
แถวบ้านนี่เอง
ทำไมพี่
ก็พี่ไปนั่งกินก็เราก็จะรอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียกเอ้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหน่อยจู่ๆมันเดินมาถามเลยพี่เส้นใหญ่ป่ะ เอ้าพี่บอกเฮ้ยพี่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่พี่คอลเลกชันเต็มตัวเลยบอกได้เลย
พี่หลุย
ทำไม
ตั้งแต่แทงสนุกกินพี่สุเทพมานี่เอาใหญ่เลยนะเนี่ย
แล้วน่าภูมิใจตรงไหนกินสัมภเวสีนะพี่
พี่ไปแย่งกินเครื่องเส้นเขาอะ
ดูไลฟ์สดนึกว่าแทงสนุกกับเจ้าที่
แล้วกว่าเขาจะได้เงินญาติโยมต้องทำบุญให้เท่าไหร่
โอ้ยนี่ตอนนี้อย่าว่าแต่สุเทพนะตอนนี้กูต่อให้ F1 ด้วย F นครนายกด้วยบอกได้เลยว่าพี่ไขว้ทุกคนตอนนี้
ท้าไปทั่ว
เอาได้หมดช่วงนี้ พี่สด
เรื่องสนุกพี่จะไฟกับใครหนูไม่รู้แต่ถ้าจะไฟกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะหนูขอแนะนำนี่เลยค่ะเย็นเย็นจับเลี้ยงมีดีที่เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นรสชาติอร่อยสดชื่นหอมเย็นไม่เหมือนใครสู้ทุกอากาศของประเทศไทยสู้ด้วยเย็นๆได้เลยค่ะพี่
โอ้โหถ้าสู้ร้อนได้จริงๆนะไหนมาให้พี่ลองสักหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
หอมสดชื่นจริงๆเลยน้องไม่ได้แล้วถ้าอย่างนั้นเราก็จัดให้พี่เลย365 ขวดพี่เนี่ยจะกินทุกวันจนกว่าประเทศนี้จะหายร้อน
จัดไปเลยค่ะพี่สู้ร้อนสู้เผ็ดสู้ด้วยเย็นๆนะคะ
เหลืออีกขวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปให้พี่ยักษ์กิน
พี่ยักษ์กิน
เย็นๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม
อาไทยเขอเลย
พี่ยัด
ใจเย็นๆ
เอ๊ะเดี๋ยวหนูมีบริการป้อนไหมจ๊ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
เทปหน้าไม่ได้มาแล้วกู เก็บเหลือไว้ให้เมียกินด้วยที่บ้าน
รักครอบครัวรักครอบครัว ยอดมากเลย ตักแล้วยังไงร้านก็เปิดกี่โมงกี่ยามเนี่ย
อะไร
คงไม่ค้ายังไม่เห็นมาทำอะไรให้กินเลยรีบพามาจังเลย
มาแล้วจาน
ใครอะ
แม่ค้า เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย พี่ร้านนี้ไม่มีความเตรียมพร้อมเลย
อะไร
ลูกค้ามานั่งตั้งนานแล้วถังแก๊สเพิ่งมาส่ง
แจ๊สคน
เดี๋ยวนะต้อยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไมพี่นุ้ย
ส่งเด็กในบริษัทมาเฉิดฉายกันน่าดูเลยนะโอ้โหไหนจะไอ้แบมไหนไอ้ฟุกไหนไอ้กีนที่ส่งมาอีกคนแล้วชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยดิลูก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อตุ้งนิ้งนะคะไม่ติงนางแต่ถ้าพวกพี่มีตังหนูก็พร้อมตะแนวตะแนวดิ้งเข้าดิ้งออกดิ้งเข้าดิ้งออก
พี่นุ้ย ตูดเหมือนแม่ตั๊กเลย
ไอ้บอลมันอย่ายุพี่ขนาดนั้นปะโทชื่ออะไรยาวเป็นโอ้โหคำขวัญจังหวัดเลยเนี่ย
พี่ต้อยบอกว่าถ้าตุ้งนิ้งชื่อนี้ค่ะตุ้งนิ้งจะดังกว่ากินก๋อยฟุกแอนเดอร์แกงแล้วก็แบมบูบี้ค่ะ
ไอ้พวกนั้นไม่มาแต่โปรโมทให้
แม่มีไทยอีเพื่อน
แล้ววันนี้พวกพี่ๆมากันพร้อมหน้าพร้อมตาพวกพี่จะแดกรับประทานอะไรเหรอคะ
จะสั่งอะไรจ้ะ
กินอะไรกัน
จะสั่งอะไรกันเหรอคะ
เอารีบเหรอลูกรีบใช่ไหม
ใช่หนูอยากลวกก๋วยเตี๋ยวเต็มที่นะพี่หนูมาตั้งแต่เช้าแล้วไง
ไอ้ตั๊ก
กระโดดกระเพื่อมทั้งตัวเลย
เอาใครจะสั่งอะไรก็
จะสั่งอะไร
สั่งนี้เอาใครจะสั่งอะไร
เดี๋ยวตั้งเขาสั่งก่อนเลย
ตั้งสั่งเลย
ใหญ่ชิ้นเปื่อย
เล็กชิ้นสด
สดชิ้นบุ้ง
เล็กสั้นเหม็น
นี่ไอเวนให้สั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่มาโชว์กระเจียว รู้อะไรสั้นเหม็นไอเวนสั่งก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยสั่งดีๆสั่งดี
ๆสั่งดีๆเอาเงิน
ไม่งอกไม่บุ้งไม่ชิ้น
ไม่ใหญ่ไม่ชิ้นไม่บุ้ง
ไม่บุ้งไม่บุ้งไม่บุ้ง
อะไรวะ
ไม่เอาผักบุ้งไงอย่างอื่นเอาหมดไง
อ๋อไม่เอาบุ๊กบุ๊กไม่ถูกกัน
ไม่สดไม่ตับไม่เปื่อย
ไม่ใหญ่ไม่งอกไม่ตับ
ไม่ใหญ่ไม่ชิ้นไม่ตับไม่บุ้งไม่สดไม่ตับไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่งอกไม่บุ้งไม่แดง
ไม่เสิร์ฟไม่ต้องแดกสัตว์พวกมึงกลับได้เลย
โอ้ย
มานานแล้ว
โอ้ปากจัดขนาดนี้สวยก็ไม่สวยกินก็คงไม่อร่อยให้กลับ ไม่ไหวแล้ว
กลับเลย
จะบอกว่าถามน้ำจักรให้จัดการ
พี่จะรีบไปไหนล่ะคะ ยังไม่ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวหนูเลยป๋านั่งก่อนสิ
เดี๋ยวแม่ค้าเหรอเนี่ย
จ้าป๋านั่งก่อนสิจ้า
โอ้ยแม่ค้าโอ้ยทำไมมาตั้งแต่ที่แรก
อุ๊ย ป๋า เบบีเป็นไงมั่งอะอยู่บ้านอะเบบีคิดถึงเราไหมอะ
ตายหมดแล้วหมดแล้วเกี๊ยวเขาเนี่ยแดกของเขาหมดแล้วเนี่ย แล้วกลางวันเขาจะแดกอะไรพี่เขาเตรียมมาแค่นี้ ก็บอกถ่ายเสร็จเขาต้องลวกให้เรากินพี่แดกไป4-5แล้วเนี่ย พี่หิวยังไงเนี่ย
ของเขาดี
อ๋อ
ป้า ไปอย่ามองแบบนี้สินี่ไม่ใช่ยูรินะ เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยอร่อยให้ทานนะป้า
จะลวกให้แล้วก่อน
เอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวที่ ยังไม่ถึงคิวว่า
ยัง
เลอะทะล่าเข้าไป
ไม่รู้ไง
รู้ก่อน
พี่จ๋า แนนซี่อ่ะเขาฝากบอกว่าคิดถึง
ครับ
อุ้ยพี่ตั๊ก
แป๊บนึงครับขอทางเคี้ยวก่อน
พอแล้วเดี๋ยวมันหมด
ซ่อนทุกที่เลย
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
นุ่นค่ะ
นุ่นโหนี่ อะไรนะ
ตั้งแต่พี่โดนเรื่องกระเช้าไปเนี่ย พี่ไม่ไปหาหนูที่ร้านเลยนะ
อุ้ย
ไอ้หนู เหมือนโรงเบียร์หลังเวทีวันนั้นเลยคนนี้
อะไรวะ
คล้ายๆกันไหม
ไม่มี บ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้พวกผมหน่อยแล้วกัน
ทำหน่อยทำหน่อย
รอความอร่อยเลย
มาเลยจัดมาเลย
เดี๋ยวทำให้เลยนะคะเพราะว่ารู้ใจหนุ่ม
ๆต้มยำมาเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ร้านอยู่ไหนครับ
บางแสนหลังมอบูรพา
หลังมอบูขายอยู่หลังมอบู
ใช่
ที่เสิร์ฟอยู่หลังมอหมูป่ะ
กล้ามพี่แจ๊คกล้ามเล่นกล้ามไง
ไม่ต้องพูด
เขาไม่รู้นิสัยพี่ใช่ไหม เขายังคงไม่รู้อะไรมา
ใครจะไม่รู้ว่าพี่คาโต๊ะ น้องไม่รู้
อย่างนี้ไม่มีอะไรต้องยกซดแล้วล่ะช้อนก็ไม่มีตะเกียบก็ไม่มี
หนูช้อน
มา อะไรอะ
มาเสิร์ฟค่ะ
เดี๋ยวกูเดินไปหยิบเองเดี๋ยวเตะขาขาด
ร้านนี้อร่อยนะ
รู้แล้ว
ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้โหสภาพนี้กินอะไรไม่ลง โอเค อุ้ยไอ้เย็นตาโฟมานะเย็นตาโฟไหม
ใช่ค่ะ
นี่สองคนนี้เขาชอบสุกี้หม้อรวมนี่ ก็เย็นตาโฟหม้อไฟเหมือนกัน นี่จ้ะ
ตรงนี้
อร่อย
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวถามจริงอะวันหนึ่งมึงขายได้กี่ชามเนี่ย
ค่ะ
มัวจะเต้นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่กูจะได้แดกกันทีเนี่ย
ไม่วันนี้พิเศษไง
ขอคีบกินเลยนะครับ
สุดยอดมากเลย
เส้นลวกให้ดูหน่อย
ดูก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่มองนมเขา
นุ่นไปเสิร์ฟพี่แจ๊ดด้วย
ได้เลยค่ะ
คุณสวยนะฮะแต่ว่า ไม่ใช่ทางผมครับผมขอคนเสิร์ฟส่วนตัวได้ไหมเพราะว่าทางผมมันต้องอย่างนี้ครับ เสิร์ฟพี่ลูก
โอ้โหโอ้โหแจ๊คโอ้โห
มีเบอร์รถเคนป่ะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ